เวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาที
สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยว สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ
ไปอยู่เล่น
วันนี้เรามี อ้าว โชว์หน้าโชว์ตากันหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
มีใครบ้างนะคะ วันนี้เรามีมิวนะคะ สวัสดีค่ะมิวประภาสีประภาซีรี วันนี้เรามีจ๋านะคะน้องจ๋าจีรนันท์เหล่าพรม มีพี่พี่เมฆนะคะ คมฤทธิ์นะคะ พี่หมอกคมวิทย์ แล้วก็บังโบ๊ทนะคะ บังโบ๊ทโชว์หน้าหน่อยลูก บังโบ๊ทกับน้องเชน อ่า บังโบ๊ทกับเชนไหนเชนล่ะ เชนอยู่ไหน
มัน
เออเรียนด้วยกันเนาะ
ไปที่ครับ
กับน้องเชนสุปกรณ์ แล้วก็พี่เดียพี่เดีย
<laughs>
พี่เดีย พี่เดียอยู่ไหม พี่เดียรายงานตัวหน่อยค่ะ
เรา
พี่เดีย พี่เดียหลับหรือเปล่า
คือไม่ได้
อืม
พี่เดีย
ไม่ไปโดนตัวแล้วเหรอครับ
หลับค่ะ
ไหนอ่ะพี่เดีย
ตื่นอยู่ค่ะนี่เรียนแอบ
เออ พี่เดียเปิดกล้องหน่อยแล้ว จะได้เห็นหน้าว่าอยู่จริง ไม่ใช่ตัวปลอม
ใช่
ไม่ใช่สตันท์แมนมาเรียน บางคนเปิดเปิดนะ แต่ว่าให้น้องนั่งดู ไม่เอาเรียนให้คนอื่นนั่งดู โอเค ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะ เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ ระหว่างที่สอนก็คือพยายามอย่ารบกวนเพื่อนนะคะ ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็ปิดไมค์ไปก่อนนะ
ไปแป๊บ
ถ้ามีสงสัยค่อยถามเนาะ เดี๋ยวถึงหน้าไหนแล้วเนี่ย เอาไมค์ก่อนนะคะ อ่ะ โอเค เห็นหน้าจอที่แชร์ใช่ไหมคะทุกคน อ่ะขอเสียงตอบหน่อย เห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นครับ
เห็นครับ
โอเค
เห็นครับ
เห็น
เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวนี้ซ่อนไว้กัน อ่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนออนไลน์ตามสไตล์ On Hand โรงเรียนบ้านแกงนะคะ อย่าเพิ่งเขียนอะไรนะลูก อย่าไปเขียนอะไรนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของประเภทของคำในภาษาไทยนะคะ ประเภทของคำในภาษาไทยเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มี กี่ประเภทอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะคะ สอนโดยนะคะคุณครูสุดสวยนะคะ คุณนานะจ๊ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบส่งไปเหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อวานนี้นะ จะเป็นเย็นๆค่ำๆหน่อยแหละ ไม่รู้ตอนไหน โอเค ครับผม
ผมครับ กูอย่า กูอย่าใส่แอนิเมชันได้ไหมครับ มันมันช้าครับ
อ๋อเหรอไม่รู้มันมาเองอ่ะ อ่ะไปไม่เป็นไรช้าก็รอ อ่ะวันนี้นะคะ
เมื่อวานผมเล่นสี่ห้ารอบเลยครับ
คำในภาษาไทยนะคะมีอะไรบ้าง หนึ่งคำนาม สองคำสรรพนาม สามคำกริยา
สาม
สี่คำวิเศษ
สี่
ห้าคำสันธาน
ห้า คำสันธาน
หกคำบุพบท
หกคำบุพบท
และเจ็ด คำอุทานนะคะ
คำอุท แปดคำหยาบ
เออเพราะฉะนั้นคำในภาษาไทยนะคะมีทั้งหมดกี่ประเภทลูก
เจ็ดประเภท
เจ็ดประเภทถูกต้องค่ะคำในภาษาไทยมีทั้งหมดเจ็ดประเภทนะคะแต่วันนี้ คงจะเจ็ดไม่ไหวเนาะมันเยอะไปเนาะเรียนทีละนิดก็พอสมองเราไม่ รับไม่ไหวนะเราก็เอาแค่
สมองอัจฉริยะ
พออัจฉริยะนะคะเรียนทีละอย่างพอลูกเพราะว่ามันจะรายละเอียดเยอะวันนี้เราจะเรียนอะไรนะคะวันนี้เราก็จะเรียน
คำนาม
คำนาม กับ คำ
คำสรรพนาม
สรรพนามถูกต้องแล้วค่ะไปดูว่าคำนามกับคำสรรพนามคืออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย คำนามคืออะไรอ่ะคำนามคืออะไรตอบสิ
เออ คือตัวหนังสือครับ
ตอบได้ดีมากนะคะคำนามก็คือ คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์ วัตถุสิ่งของสถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็น นามธรรมและรูปธรรมนะคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อนั่นเองนะคะจำไว้นะคะคำนามก็คือชื่อ ชื่อของอะไรบ้าง คนสัตว์สิ่งของสถานที่ เออมีทั้งรูปธรรมนามธรรมนะคะไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ
เออ
เอออย่างเช่นนี่มีคำว่าเช่นการ์ตูนนารูโตะ เออเป็นคำนามได้ไหมได้เป็นเป็นชื่อไงความรัก การให้ความดีความชั่ว
ความดี ความที่ครู
ครูนักเรียนตำรวจทหารแพทย์พยาบาลช้างม้าวัวควายกวางนกกุ้งหอยปูปลาปะการังโต๊ะเก้าอี้นาฬิกาท้องฟ้าต้นไม้น้ำตกภูเขาบ้านโรงเรียนค่ายทหารโรงพยาบาลโรงเรียนวัด
เรียน ตำรวจทหารแพทย์พยาบาล
โอเคพวกนี้แหละเรียกว่าคำอะไรคะ
คำนาม
เออคำนามเป็นคำนามทั้งหมดเลยรวมถึงชื่อของเราด้วยนะคะ ชื่อคนก็เป็นคำนามนามสกุลเราเป็นคำนามไหม เป็นคำนามแต่ว่าเป็นคำ
เป็นค่ะ
เป็นตัวหนังสือ
นามแบบไหนนะคะมันจะมีแยกย่อยออกไปอีกนะคะ
หนังสือ
อ่ะมาดูกันนะคะว่าคำนามเนี่ยมันมีกี่ประเภท คำนามแบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะห้าชนิดนะคะ
ห้าชนิด
ห้าชนิดมีอะไรบ้างหนึ่งคำนามทั่วไปคำนามทั่วไปเรียกว่าสามานยนามนะคะสามานยนามก็คือสามัญนั่นแหละนักเรียนสามัญแปลว่าทั่วไปจำไว้ว่าทั่วไป
หาซื้อบ่อยนี่
สองคำนามชี้เฉพาะ
คำนามชี้เฉพาะ
หรือเรียกว่า
วิสา
วิสา
วิ
วิสา
มานยนาม
สาม
เคยได้ยินคำว่าวิสามัญฆาตกรรมไหม
นาม
Okay.
เออ
Yeah.
สามัญไปสามานยนาม นามทั่วไป สามัญมาสามัญยะมาจากสามัญ เออส่วนวิสามัญยะก็คือวิสามัญแปลว่าไม่ไม่ใช่ทั่วไปคือชี้เฉพาะนะคะ
อย่าแต่ลูกบิก
เฉพาะเจาะจงนั่นเอง อันที่สาม คำนามบอกลักษณะ
บอกลักษณะ
หรือว่า
ลักษณะ
ลักษณะนาม
ลักษณะนาม
อันที่สี่คำนามบอกหมวดหมู่หรือ
หมวดหมู่หมวดหมู่สมุส
สมุหะ
สมุนา
มุ
เออสมุหานามนะคะ และอันที่ห้า
ต้องจำให้หมดนี่
คำนามบอกอาการหรือ
บอกอาการ
อา
อาการอาการ
การนะคะ
อาการนาม
จำด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูว่าแต่ละอย่างนั้นมันมีอะไรบ้างมันคืออะไร
สมองแปดหมื่นสี่พันเซลล์จำนะ
โอเค จะหลับแล้ว คำนามทั่วไป หรือสามัญนามคืออะไรอ่ะ
นาม
งวงเงียงวงเงียบางคนเพิ่งตื่น
ไม่รู้ครับ
คืออะไรอ่ะคำนามทั่วไป
ไม่เป็นไรครับผม ผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ
คำนามทั่วไปก็คือคำนามที่ใช้ เป็นชื่อทั่วๆไป หรือคำเรียกสิ่งต่างๆ โดยทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ คือมันไม่ได้ตั้งชื่อ แต่ว่ามันเรียกเรียกไปเออมันก็มีอยู่ทั่วๆไป อย่างเช่นคำว่า ดินสอ ปากกา ยางลบ
ยา
กระเป๋านักเรียน
กระเป๋า นักเรียนครูหนังสือกีฬากีฬา
ครูหนังสือชิงช้านักกีฬา สุขภาพ เป็ด นก
เป็ดนก
หมูช้างม้า
หมู
วัวควายพัดลมทหารวัด
ช้างม้าวัวควายลมทหารวัด
เออ พวกนี้เรียกได้ทั่วๆไปใช่ไหมมีอยู่ทั่วๆไป นี่เรียกว่าคำนามทั่วไปหรือสามัญนามนั่นเอง ต่อมา อันที่สอง แล้วคำนามชี้เฉพาะ
เฉพาะคืออะไร
คืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
วิสามัญนาม
คำสามคำนามชี้เฉพาะคือตัวหนังสือตัวอักษร
คำนาม อ้าว นารูโตะมาตอบสิ
วันนี้
คำนามชี้เฉพาะก็คืออ้าวครูตกคำว่าคือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะของคนสัตว์สิ่งของสถานที่
แคปแคป
หรือเป็นคำเรียกบุคคลสัตว์สิ่งของตลอดจน สถานที่ต่างๆ เพื่อเจาะจงว่าเป็นสิ่งใดคนใด หรือที่ไหน อันนี้เจาะจงลงไปนะคะ คือตั้งชื่อให้มันนั่นเอง เมื่อกี้สามัญนามไม่ได้ตั้งชื่อ
วันนี้เราต้องใช้วิชากับลูก
แต่ถ้าไปตั้งชื่อปุ๊บเป็นวิสามัญนามทันทีจำไว้นะคะ ถ้าตั้งชื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นวิสามัญนามทันทีนะคะ อย่างเช่น ธรรมศาสตร์ วัดมหาธาตุ รามเกียรติ์ โรงเรียนบ้านแกง วัดบ้านแกง เด็กชายคมวิทย์เด็กชายคมฤทธิ์อย่างเงี้ยเออมีชื่อใช่ไหมคะหรือเราตั้งชื่อสุนัขเช่น เช่นอะไร
มาแล้ว
ชื่อชื่อ ถ้าเราเรียกหมาเนี่ยเป็นเป็นสามัญนามอ่านี่หมาเป็นสามัญนามแต่ถ้าเราตั้งชื่อให้หมาเราเราตั้งชื่อมันว่าสมมติว่าไอโบ อ่าคำว่าไอโบกลายเป็น วิสามัญนามทันทีเป็นคำนามที่เฉพาะทันทีคือแยกแยกมันออกมาว่ามันเป็นตัวนี้แหละไม่ใช่ตัวอื่นไม่ใช่หมาตัวอื่นนะคะมีชื่อนะคะ
ไปดู
ต่อมาคำนามแบบที่สาม คำนามบอกลักษณะหรือว่าลักษณะนามคืออะไร
ไป
ก็คือคำนามที่ทำหน้าที่ประกอบนามอื่นๆเพื่อบอกรูปร่างลักษณะขนาดหรือปริมาณของนาม มักจะอยู่ข้างหลัง มักจะอยู่ข้างหลังจำนวนนะคะมักจะอยู่ข้างหลังคำบอกจำนวนและ แยกได้เป็นหลายชนิดคือบอกชนิดอย่างเช่นพระเราเรียกว่าอะไร พระหนึ่งรูปพระสองรูปอย่างเงี้ยเราเรียกเป็นรูปนะคะ
พระลูก
Okay.
บอกอาการเช่นบุหรี่
No.
บุหรี่เรียกไปเลยคะหนึ่งมวนคือบุหรี่มันมันมีอาการมวนมวนเขาก็เลยเรียกว่าเป็นหนึ่งมวนอย่างเงี้ยเรียกเป็นจำนวนนะคะ มวน บอกรูปร่างอย่างเช่นรถเรียกเป็นคันนะรถหนึ่งคัน
ค่ะ
คนหมู่อย่างเช่นฟืนฟืนเยอะๆเรียกเป็นฟืนหนึ่งกองอย่างเงี้ย
ก็
เออบอกเป็นจำนวนไปเลยอย่างเช่นผ้าหนึ่งเมตรสองเมตรอย่างเงี้ยเรียกเป็นเมตรนะคะ
ปืนหนึ่งกิ่ง กิ่งก็ได้
แล้วก็เป็นคำซ้ำอย่างเช่น
หนึ่งร้อย
เออวัดหนึ่งวัดนะคะโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าเป็นคำบอกลักษณะนามนะคะแล้วถ้าคนล่ะ คนเรียกเป็นอะไร ลักษณะนามของคนเออคนก็คนอย่างเช่นคนสามคนนะคะคนสิบคนอย่างเงี้ยคนหนึ่งคนนะคะ
หนึ่งคน สิบห้าคนสิบหกคน
เออ หมาเรียกเป็นอะไรหมา
คน หนึ่งสองตัว
หมาหนึ่งหมาหนึ่งตัว
หมาเรียกเป็นตัว แล้วแล้วแล้ว
ตัวหมา
หมาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยหมาสิบตัวอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออก็คือคำละดินสอเรียกเป็นอะไรดินสอ
ห้า
ดินสอหนึ่งแท่ง
เออดินสอเรียกเป็นแท่งปากกาล่ะปากกา
หนึ่งด้าม
หนึ่งเล่ม
หนึ่งด้าม
เออปากกาปากกาเล่มหรือด้าม
หนึ่งด้าม
ปากกาเรียกเป็นด้ามแล้วสมุดสมุดหนังสือเรียกเป็นอะไร
หนึ่งอันหนึ่ง
สมุดหนึ่งเล่ม
เล่มเรียกเป็น
อัน
เล่มค่ะ
เล่ม
มีใครตอบเล่มเรียกเป็นเล่มถูกต้องนะคะหนังสือเห็นไหมเรียกเป็นเล่มนี่คือคำบอกลักษณะนามนะคะคำว่าเล่มคำว่าอันคำว่า
เล่ม เล่ม
แท่งคำว่าด้ามอะไรพวกนี้นะลักษณะนามนะคะ ต่อมา คำนามบอกหมวดหมู่หรือว่าสมุหนามคืออะไร คำนามบอกหมวดหมู่หรือสมุหนามนะคะ ก็คือคำนามที่บอกหมวดหมู่ของนามข้างหลังที่รวมกันมากๆนะคะ อันนี้มากกว่าหนึ่งเนาะ เออ เราก็เรียกว่า เช่นอย่างคำว่าโขลง โขลงช้างนะ ฝูงนก ฝูงปลา คณะครู อาจารย์ คณะครูอาจารย์ คณะนักเรียน คณะสงฆ์
นักเรียน
พวกกรรมการ
คณะ
หมู่สัตว์ หมวดสัตว์ ชุดข้อสอบ โรงหนัง แบบทรงผม ก็คือมันแยกหมวดหมู่เอาไว้นะคะ เรียกว่าสมุหนาม มันจะเป็นเหมือนลักษณะสิ่งที่รวมกันมากๆนั่นเองนะคะ อ่า ถ้าเราจำไม่ได้นะ หมู่กับสมุ หมู่กับสมุนะคะ เราจำคำนี้นะ หมู่กับสมุเนี่ยเห็นไหม หมู่กับสมุนะคะ เออ หมู่กับหมู่ ต่อมา คำนามบอกอาการหรือว่าอาการนามคืออะไรคะ อ๋ออาการนามหรือ
หนาวไปหัวร้อน
ก็คือคำนามที่เกิดจากคำว่าการหรือคำว่าความนำหน้าคำที่ไม่ใช่คำนาม อย่างเช่น ความดีเออ
ความ ความว่าความ
ความชั่ว ความรัก
ความเมตตา
ความสวย
ความสวยความงามความความ
ความงามความจริง ความเร็ว การเกิดมีคำว่าความกับการเห็นไหม การเกิด การตาย การเรียน
การ
การงาน
การ
การวิ่ง
การงานการ
การศึกษาการสอน
การศึกษา การสอน
การกระทำ
เออ การกระทำก็ได้ มีการอะไรอีก
การ
การบ้าน
การ
การบ้านทำหรือยัง
การบ้าน
โอเคพวกนี้เนี่ยเป็นคำนาม
อยู่ การงาน
พวกนี้นะคะ เป็นคำนามนะคะ เอาคู่เหลือเวลาสิบนาทีตายแล้ว อ่ะ อย่างด่วนเลยค่ะ พวกนี้เป็นคำนามนะคะ คำนามบอกอาการนะคะ ต่อไป เออ ต่อไปคำที่สองก็คือคำอะไรคะ คำสรรพนาม
คำสรรพนาม
สรรพนามสรรพนาม
คำสรรพนาม อย่างด่วนเลย คำสรรพนามแบ่งเป็นเจ็ดชนิดนะคะ หนึ่ง สรรพนามแทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่กล่าวถึง เราเรียกว่าบุรุษสรรพนามมีอยู่สามชนิด สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้แทนชื่อผู้พูด อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ ผม
ผมฉัน
ฉัน ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เราและ
เอา
เรา
ถ้าไม่สุภาพเรียกว่าอะไร
เธอ มื
ไม่ใช่ เรียกแทนตัวฉันตัวเองอะ ต่อไป
ปู
สรรพนามบุรุษที่สองจะเรียกแทนชื่อผู้ฟังคนที่
พูด วิว วิวเข้าไปโรงเรียนแล้วครับ
คนที่เราพูดด้วยอะ คนที่เราคุยด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าคุณ พวกเธอ พวกท่าน อ่า ท่าน อย่างเงี้ย คนที่เราคุยด้วยเนาะ สรรพนามบุรุษที่สามแทนชื่อผู้ที่กล่าวถึง คนที่เราพูดถึงเขา เขาเรียกว่าบุรุษที่สามหรือบุคคลที่สามนั่นเอง อย่างเช่นคำว่า เขา มัน
มัน
หลอน
เรา
อืม เออ เป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ต่อมา ชนิดที่สอง
เออลืมแคปเลย นิยมสรรพนาม
สรรพนามชี้เฉพาะนะคะ หรือเรียกว่านิยมสรรพนามนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ อ่า จะเอาไว้ใช้บอกว่าระยะระยะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบอกสิ่งที่อยู่ใกล้หรือไกลนะคะ เช่น นี่นั่นโน่นหรือนี้นั้นโน้นนะคะ
ใช่ นี่
โน่นนี่นั่น โน่นนี่นั้น เราจำแบบนี้นะ อย่างเช่น โน่นของเธอ อันนี้ให้เธอ อ่า อย่างนี้นะคะ ต่อมาประเภทที่สามสรรพนามใช้ถามสรรพนามใช้ถามเรียกว่า
อะไร
ปรึชาสรรพนาม ปรึชาก็เหมือนกับคำว่าปุจฉานะเคยได้ยินว่าปุจฉาไหม ปุจฉาแปลว่าถามนั่นเองคำถามนะคะ อย่างเช่นคำว่า อะไรใครที่ไหนแห่งใดโอ้มีเยอะมากเลยนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรพวกนี้นะคะ เช่นใครอยู่ที่นั่น ไหนล่ะโรงเรียนของเธอ คำว่าใครคำว่าไหนเป็นสรรพนามใช้ถามนะคะ เป็นปรึชาสรรพนาม ต่อมา ประเภทที่สี่สรรพนามบอกความไม่เจาะจงนะบอกความไม่เจาะจงเรียกว่าอนิยมนะคะนี่นิยมแปลว่าเจาะจงอนิยมก็คือไม่เจาะจงนะคะ
พนา
มีอะนำหน้าให้แปลไว้เลยว่าแปลว่าไม่นะคะ อ้าวแล้วอันนี้ก็จะไม่ได้เอามาถามด้วยนะคะ เออมันจะเหมือนกับข้อเมื่อกี้มันจะเหมือนกับคำ นิยมสรรพนามแต่ไม่ได้เอามาถามหรือสงสัย เช่นคำว่าใครอะไรไหนใดแต่ไม่ได้เอามาถามนะ อย่างเช่น ใครขยันก็สอบผ่านได้ ใครตั้งใจเรียนก็ได้เกรด ซีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่ดี ก็ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออต่อมา ข้อที่ห้า คำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ
รอน
หรือ สรรพนามที่แบ่งพวกนะคะแบ่งพวกรวมพวกนะคะเรียกว่าวิภาค วิภาคสรรพนามเราก็จำไว้ว่าพักภาคพักพวกอะไรเงี้ยภาคภาคพักพวกนะคะอันเดียวกัน เช่นคำว่า
เยอะตะกอน
ต่างบ้างกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนักเรียนต่างก็อ่านหนังสือนักเรียนต่างก็ทำการบ้านนักเรียนต่างก็เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่าต่างเป็น
สามตอบ
เป็นคำสรรพนามบอก เอ่อเขาเรียกว่าวิภาคสรรพนามนะคะเขาตีกันคำว่ากันนะคะคำว่ากันเป็นสรรพนาม บ้างก็สุขบ้างก็ทุกข์บ้างก็รวยบ้างก็จนนะคะคำว่าบ้างเป็นคำสรรพนามนะคะสรรพนามแบ่งพรรคพวกนะลูก ต่อไปประเภทที่ หก สรรพนามเชื่อมประโยคเออเชื่อมประโยคนะคะ เรียกว่าประพันธ์สรรพนามนะคะประพันธ์สรรพนามเชื่อมประโยคมีอะไรบ้าง เป็นคำที่เอาไว้แทน ทำหน้าที่แทนนามข้างหน้าแล้วก็เชื่อมประโยค
ครูครูหน้าคะครูหน้าคะ
ที่มีความเกี่ยวพันกันจ้า
ครูค่ะ
ว่าไงลูก
โบ๊ทบอกว่าแบตโทรศัพท์โบ๊ทหมดค่ะเอ้ยแบต เออโบ๊ทบอ
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าครูบันทึกไว้เรียนย้อนหลังได้นะคะ
กว่าแบตหมด ค่ะ
เรียนย้อนหลังได้นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูเร่งทำ speed กันเอออีกห้านาทีมันจะหมดเวลาโอเคสรรพนามพวกนี้นะคะจะเอามาเชื่อมให้มันแบบว่าประโยคมีความเกี่ยวพันกันนะอาจจะงงนะอาจจะมาดูเช่นคำว่าที่ซึ่งอันที่ซึ่งอันตัวอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายเสมอร่างกายมักแข็งแรงนะคำว่าที่เป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยคนะต่อไปประเภทสุดท้ายนะคะคือสรรพนามที่ใช้เน้นคำนามใช้เน้นนามนะลูกคือจะเป็นคำสรรพนามที่เน้นคำนามที่อยู่ข้างหน้าเพื่อบอกความรู้สึกของผู้ผู้ที่มีต่อต่อสิ่งนั้นๆนะคะเช่นคุณยายท่านชอบดูละครเวทีมากนะคะเออหรือโบ๊ทเขาชอบเล่นเกมมากอย่างเงี้ยนะคะคำว่าเขาคำว่าท่านอย่างเงี้ยเป็นคำสรรพนามที่ใช้เน้นคำนามเน้นคนคนนั้นนะคะเออหมดแล้วนะคะมีสรุปสรุป
จริงค่ะ
ทำไม่ทัน
ทันไหม อย่างเร็วสี่นาทีคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่มีห้าประเภทหนึ่งทั่วไปนะคะครูเอาคำนามบอกคำมาคำนามบอกนะจำไว้ทั่วไปคือสามัญนามสองชี้เฉพาะวิสามัญนามสามลักษณะหรือลักษณะนามสี่หมวดหมู่หรือสมุหนามห้าอาการหรืออาการนามจำนะจ๊ะคำนามห้าประเภทเนาะต่อมาสรุปอันที่สองคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อนะคะเรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่คือเรียกแทนคำนามนั่นเองนะคะจำง่ายๆสรรพนามใช้แทนคำนามเราไม่เอ่ยชื่อเขาแต่เราแทนด้วยคำว่าอะไรนะคะมีเจ็ดประเภทนะคะก็คือบุรุษสรรพนามฉันเขาเธออะไรพวกนี้นะคะ
ฉันเธอเขา
เออฉันเธอเขาเรานั่นท่าน
นู่นนี่นู่นนี่
เออพวกมันพวกพวกตูพวกซุ้มเจ้า <laughs> ค่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่เชื่อ
เออนิยมสรรพนามอันที่สองก็คือโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั้นอย่างเงี้ยนะคะเออนิยมสรรพนามแบบว่าจะบอกมีการบอกตำแหน่งด้วยนะคะต่อมาปรึกษาสรรพนามนะคะก็คือเอาไว้ถามนั่นเองใครอะไรยังไงนะคะต่างๆนานานะเอาไว้ถามอนิยมสรรพนามเหมือนเหมือนปรึกษาสรรพนามนะคะแต่ว่าไม่ได้เอาไว้ถามเป็นใครอะไรยังไงใดๆเหมือนกันแต่ไม่ได้เอาไว้ถามนะและอันที่ห้าวิภาคสรรพนามแบ่งพวกนะอันนี้มันเรื่องแบ่งพวกเช่นคำว่าต่างบ้างกันนะสามคำนี้และอันที่หกประพันธ์สรรพนามใช้เชื่อมนะคะใช้เชื่อมเช่นคำว่าที่ซึ่งอันนะคะเอาลดเข้ามาอีกรอบสองนาทีสุดท้าย
ฮะมันเข้าทำไม
อ่าและอันที่เจ็ดนะคะก็คือสรรพนามเน้นนามที่อยู่ข้างหน้า โอเค หมดแล้วนะคะ
แคปมาหมดเลย
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
ไม่ถึงจบเรื่องที่ครูสอนแล้วอีกสองนาทีหมดเวลาโอเค สองเรื่องก็คือวันนี้นะคะคำนามกับคำสรรพนามนะก็จะมีอยู่ในใบงาน จะมีอยู่ในใบงานเอ่อสีฟ้าๆเนาะภาษาไทยอันสุดท้ายที่สี่ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบเป็นเกมนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ เอาไว้ใต้
ครับ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
ครับ
คอมเมน
อย่าลืมไปทำนะคะ
ต์
แบบทดสอบแล้วก็ชมคะแนนมาให้ครูด้วยว่าใครได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยนะคะ
จาก
แข่งกันนะ เดี๋ยวทำแรงไว้ด้วยนะยี่สิบอันดับ สบายมากครับผม
Okay. Yeah.
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยวกลับมานะ
อุ้ยเหี้ยจะตาย
อ่ามาโปรก็มาแล้ว จบพอดี เป็นยังไงคะ ใครมีคำถามอะไรหนึ่งนาทีสุดท้าย ด่วน
ไม่มีสารแล้วค่ะ
เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดคะ
ออกแล้วนะคะ
ผมอยากจะถามครับ
วันนี้มี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มีเดี๋ยวเดี๋ยว เออมีนักเรียนมาโผล่ตรงนี้นะคะ มีนักเรียนมาโผล่
น้องวิวซันซิลครับ
เลขเก้า อ่า มีนักเรียนมาโผล่ที่โรงเรียนนะคะ
แล้วก็ น้องหมานซันซิลครับ
โอเค
น้องอ่น
<laughs> โอ้เดี๋ยวมาอยู่ใกล้แล้วไม่ได้ต้องใส่แมสค่ะใส่แมสใส่แมสใส่แมส
ใส่แมสใส่แมส
ค่ะ มีใครจะถามอะไรก็ทักมาถามได้นะคะ เพราะว่าเวลาน่าจะหมดแล้วเนาะ
เสียงเหรอมิว
ถามครับ
โอเคไหมถามว่าอะไรโบ๊ท สามสิบวิ ถามด่วน
ไม่รู้ครับ
ถามว่าโบ๊ทเล่นเกมอยู่วัดใช่ไหมคะ
ไม่รู้ ค่ะ ไม่ให้ไปเล่นเกมอยู่วัดนะให้กลับไปทำการบ้านนะคะ
เหมือนว่าจะคุยกันแต่ว่าสนุก
แล้วก็ทำแบบทดสอบมาส่งครูตอนนี้แบบทดสอบ
ค่ะเล่นเกมครับ
มีกี่วิชาแล้ว แบบทดสอบมีกี่วิชาแล้ว สามแล้วนะ แบ่งห้อง